สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ตำบลถ้ำรงครับผมนะครับ สภาองค์กรชุมชนตำบลถ้ำรงนะครับ อ่าก่อนอื่นก็อยากแนะนำพื้นที่ก่อนครับตำบลถ้ำรงเราจดแจ้งสภาเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับ ภารกิจสภาแล้วก็อ่าคุยกันทุกประเด็นงานในพื้นที่นะครับ ถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ อะไรบ้างที่มันจะเป็นทุนที่สามารถสร้างรายได้ให้ชุมชนได้บ้างนะครับ เราก็มีการทำสวอตในพื้นที่นะครับ ถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆโอกาสนะครับ พื้นที่ถ้ำรงเนี่ยอาจจะบอกก่อนมีทั้งหมดหกหมู่บ้านนะครับ มีทั้งหมดหกหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็จะมีของดีของเด่นแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นหมู่หนึ่งก็จะมีเรื่องของกลุ่มอาชีพเรื่องจักสานไม้ไผ่ หมู่ที่สองก็จะมีเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับ พี่น้อยสุริยะชูวงศ์ นะครับ แล้วก็มีกลุ่มจักสานจักสานใบตาลนะครับ อ่า บ้าน หลวงผุดป้าใบ พี่นุ้ยพี่แอลนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้วย น้องๆนักศึกษาในชุมชนก็จะไปเรียนรู้ที่บ้านนะพี่นุ้ยพี่แอลนะครับ แล้วก็จะเป็นฐานกิจกรรมจักสานใบตาลให้นักท่องเที่ยวไปทำด้วยนะครับ แล้วก็หมู่ที่สามนี่ก็จะมีเรื่องของบ้านว่าวนะครับ บ้านว่าวที่น้องโอนี่จะเรื่องของการอนุรักษ์ว่าวไทยไว้นะครับ ว่าวจุฬาว่าวปักเป้านี่ก็จะเป็นฐานกิจกรรมให้เป็นท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ให้นักท่องเที่ยวไปลงมือทำที่นั่นเลยนะครับ จะมีกลุ่มน้ำพริกของที่ท่านผู้ใหญ่น้อยเป็นประธานอยู่ครับ กลุ่มน้ำพริกก็ชาวบ้านเราจะนัดรวมตัวกันเวลาจะอาจะทำน้ำพริกก็ใครมีข่าตะไคร้ก็หิ้วกันมาใบมะกรูดก็หิ้วกันมานะครับ แล้วก็ เหลือจากนั้นก็จะซื้อนะทำแบ่งปันรายได้กันออกไป แล้วก็จะมีเรื่องของการฐานเรียนรู้เรื่องของขนมตาล มีปุ๋ยไส้เดือน ปุ๋ยมิงานะครับ ตอนนี้ก็ปุ๋ยไส้เดือนเราเดือนเดือนเอาไปเป็นพันกิโลนะครับ ก็มีรายได้ของตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วมาหมู่ที่สี่เป็นเรื่องของกลุ่ม ตาลประดิษฐ์ในสวนตาลลุงถนอมนะครับ ก็ไหว้พระหลวงพ่อดำอายุพันปีนะครับพอหมู่ห้าก็จะมีเรื่องของกลุ่มน้ำพริกเหมือนกันหมู่ที่ห้าแล้วก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่ายางนานะครับ หมู่ที่หกเป็นจุดชมวิวนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เกิดจากของงานสภาที่เป็นหนุนเสริมอยู่ด้วยนะครับผม ปัจจุบันตำบลถ้ำรงพื้นที่เนี่ยเราเราในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเราก็จดแจ้งเป็นเรื่องของวิสาหกิจ วิสาหกิจภายใต้การทำงานของสภาเช่นเดียวกัน นะครับ เราทำงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับ ทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่ เช่นในพื้นที่ก็จะเรื่องของอบตที่ที่ทำงานร่วมกันในเรื่องของการทำแผนนะครับ แผนชุมชนนะครับ แผนตำบล แผนปี แผนรายปีอะไรเงี้ย เขาพยายามเอาภารกิจของงานสภาไปสอดแทรกในเรื่องของการซ่อมสร้างบ้านนะครับ พื้นที่ พวกคนที่ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยพยายาม เอาภารกิจตัวนี้ไปสอดแทรกด้วยนะครับ คนที่ไม่มีพื้นที่ทำกินอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ หน่วยงานนอกพื้นที่เนี่ยก็จะเรื่องของธกสออมสินที่เข้ามาหนุนเสริมหนุนเสริมของเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ที่การทำเรื่องป้ายทำสื่อทำ อบรมมัคคุเทศก์แล้วก็มีภารกิจแล้วก็ท่องเที่ยว ททท จะทำสื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์ในคนกับเที่ยวชุมชนธกจ ก็พาเราไปศึกษาดูงาน พื้นที่ต้นแบบก็มาพัฒนาให้เข้ากับบริบทเข้ากับชุมชนเรานะครับ แล้วก็อปทอปทนี่เป็นพี่เลี้ยงหลักเลยนี่ก็ว่าได้อันนี้จะไม่ทิ้งนะครับ มีการติดตามหนุนเสริมทำแผนนะครับว่ามามาเช็คดูที่ว่าอะไรมันที่มันอ่อนลงไปเปล่าหรือว่ามันมันยังไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยจะทำจะพัฒนามันยังไงนะครับก็มีการติดตามหนุนเสริมกันทุกปี นะครับ ตอนนี้พื้นที่เราตำบลถ้ำหลวงเป็นพื้นที่ต้นแบบในเรื่องของการท่องเที่ยวไปแล้วก็ว่าได้นะครับ เราทำงานภายใต้บริบทบริบทที่ที่เรามีที่เราเป็นนักท่องเที่ยวก็จะมามาเห็นมาเห็น สิ่งที่ชีวิตการเป็นอยู่ของคนในชุมชนเราอยู่กันแบบเรียบง่าย คนชุมชนจะเป็นเรื่องของส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเกษตรมีการปลูกกล้วยกล้วยหอมทองส่งออกนะครับส่งไปเซเว่นส่งไปญี่ปุ่น แล้วก็เรื่องของตาลวิถีตาลวิถีนาเนี่ยที่เราทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษเขาว่าได้นะครับเป็นพื้นที่เรียนรู้ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของวิถีตาลโตนดเส้นทางท่องเที่ยวมีโฮมสเตย์นะครับตอนนี้เราจะแจ้งเป็นโฮมลอดนะครับรองรับท่องเที่ยวได้ประมาณสี่สิบท่าน มีครัวชุมชนหรือเชฟชุมชนแล้วอบรมกับไปอบรมกับของ กระทรวงการท่องเที่ยวโดยการใช้ทุนในพื้นที่เนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มมีแกงหัวตาลต้มยำต้มข่าไก่ใส่หัวปีทอดมันมะละกออะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีเป็นร้านอาหารเป็นครัวตาลโตนดที่แบบอบรมกันร่วมกันมานะครับเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นหลายๆหน่วยหลายๆงานภายใต้ภารกิจของสภาองค์กรชุมชนที่เรามีการพัฒนาทุนในพื้นที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้ยังไงให้เกิดเป็นเศรษฐกิจชุมชนได้ยังไงเอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละครับ เรามาสร้างมูลค่าเพิ่มไม่ต้องไม่ต้องไปเอาข้างนอกมาเพราะมันจะไม่ยั่งยืนและเป็นการเพิ่มทุนด้วยนะครับจากภูมิรู้ภูมิปัญญาของคนในชุมชนที่มีเนี่ยก็ร่างสร้างตัวกันขึ้นมานะครับ อย่างภารกิจสภาเนี่ยที่ที่เราสำคัญเลยนะครับที่เรามีการพูดคุยกันทุกๆสามเดือนหรือว่ามีหน่วยงานเข้ามาพูดคุยเราจะเอา ชวนพี่น้องเราถือโอกาสเนี่ยบางทีงบประมาณมันก็ไม่มีเราก็ใช้เวทีของ เวทีเชื่อมโยงนะครับเรารวมอาจจะรวมเลยคุยงานอื่นด้วยคุยงานสภาด้วยทีเดียวกันผมเพราะ เวลาเรียกพี่น้องเรามาบ่อยๆมันก็ อย่างว่านะคนมีภารกิจนะคุยกันทีเดียวเลยก็ได้ได้งานได้ประเด็นงานหลายเรื่องเหมือนกัน เราจะแจ้งมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับภารกิจสภาเราซ่อมบ้านไป ปีนี้เราได้รับงบประมาณมาสามหลังนะครับบ้านคุณจำลองวิไลเลิศนะครับ บ้านคุณบุญช่วยบ้านคุณบุญช่วยบ้านคุณ บ้านพี่อ้อนะครับซึ่งมีปัญหาเรื่อง รายได้เศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็หลังคารั่วอะไรเงี้ยพยายามเราก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้งบประมาณที่ได้มาก็หลังละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่าเนี่ยครับภารกิจสภาก็มีอยู่ประมาณเนี้ยที่ที่เราแจ้งให้ทุกท่านทราบ นี่เราจะเดินหน้าไปยังไงให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้นได้อย่างไรอันเนี้ยเราก็พยายามหาโอกาสหาว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยจะพัฒนาต่อยอด เพิ่มมูลค่าเพิ่มเขาได้อย่างไร อย่างอย่างคน บางคนก็ทำเรื่องของเกษตรแต่มันขาดเรื่ององค์ความรู้เรื่องการแปรรูปนะครับตอนนี้ก็มีน้องๆก็มาเช่นกล้วยหอมก็ทำกล้วยหอมก็ส่งขายเลยทั้งหวีเลย นะครับตอนนี้มาแปรรูปเป็นเรื่องของ กล้วยฉาบกล้วยเบรกแตกนะครับก็สบู่ลูกตาลเมื่อก่อนเราก็ทำขนมตาลเอ๊ะเวลายีตาลมือมันขาวแล้วก็เกิดพัฒนาเป็นเรื่องสบู่ลูกตาลนะครับเอ๊ะสบู่ลูกตาลแล้วเราก็ให้มหาลัยช่วยวิจัยว่าในเนื้อตาลมันมีสารอะไรทำให้เพิ่มความขาวได้มันทำเป็นสบู่ลูกตาลตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของท่องเที่ยวไปแล้วแล้วก็มีการเพาะกล้าตาลเพาะกล้าตาลแล้วส่งออกกล้าตาลเดือนเป็นพันต้นนะครับส่งออกไปทั่วประเทศเลยก็เป็นรายได้ยุคโควิดนี่แหละครับวิกฤตเป็นโอกาสนะครับในดีในดีมีเสียในเสียมีดีเราต้อง นั่งนิ่งๆวิเคราะห์ดูว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์อย่างนี้ว่ามันจะอยู่รอดได้อย่างไร นะครับจากสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยโดยหนึ่งสมองสองมือจากการที่เราเรียน คนที่ทำเรื่องของแผนธุรกิจก็จะรู้เรื่อง ซี บี เอ็ม ซี ใช่ไหมฮะก็เอาพยายามมาตัวนี้แหละมาประยุกต์ใช้นะครับ เราก็ใช้สื่อออนไลน์สร้าง YouTube ทำ YouTube โปรโมทไปเพราะ YouTube จะไม่หายโปรโมทเฟซมีช่องทางไหนบ้างที่ไม่ใช่ทุนนะครับพอคนเห็นก็จะสั่งซื้อเข้ามาแล้วก็ส่งออกโดยให้กลุ่มป้าๆเนี่ยเพาะไว้ ผมก็จะเป็นคนโพสต์ส่งออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรายได้เสริมนะครับแล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ทุกคนควรจะปลูกผักผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับเราก็มาแลกเปลี่ยนกันอะไรไม่มีเราก็ซื้อบ้างนะครับมันก็จะประหยัดไปนะครับ ครับก็ภารกิจสภาก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ